น้ำตกเจ็ดคตสระบุรี ได้แผลแล้วนะครับ
ความในใจที่มีออกไป
ไว้คาลบกันเอ๊ะเอ๊ะมือขวาไว้คาลบกัน สวัสดีครับผมตูนใจติดเที่ยวนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่สระบุรีนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปเจ็ดคตนะครับอยากจะไปเที่ยวน้ำตกที่นั่นแล้วก็ไปเดินป่าสักนิดๆหน่อยๆแล้ว ประมาณ1กิโลครึ่งถึง2กิโลนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องๆอีกแล้วนะฮะน้องก้องแล้วก็น้องปัน แล้วก็ น้องอู แล้วก็คุณนายเกตนะครับวันนี้
ทุเรศเลย
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกเจ็ดคตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยอากาศดีป่ะ
ก็ดีอะไม่ร้อน
รู้สึกเย็นๆด้วยซ้ำเนาะ เฮ้ยใช้ได้ว่ะไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเราเดินทางประมาณ2ชั่วโมงนิดๆเอง เนาะดูบรรยากาศด้านหลังเดี๋ยวโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าสระบุรีจะมีอะไรแบบนี้นะครับ โอเคเราเดินเข้าไปเดี๋ยวเราจะเตรียมของกันเดี๋ยวเราเอาบรรยากาศมาให้ดูแล้วก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่เนาะแล้วก็กฎกติกาที่นี่มีอะไรบ้าง อันนี้มันกางเต็นท์ได้ไหมพี่
ฝั่งนี้เราไม่ได้รับกางเต็นท์นะคะ
อ๋ออันนี้คือฝั่ง
ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นฝั่งน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ค่ะ
แล้ว อ๋อแล้ว
ที่ลานกางเต็นท์จะเป็นอีกที่หนึ่งก็คือศูนย์ฝึกอบรมที่6เจ็ดคตโป่งก้อนเส้าค่ะแต่ตรงเนี้ยคือหมู่บ้านเจ็ดคตแต่ตรงนั้นนะคะคือหมู่บ้านโป่งก้อนเส้าแต่ใช้ชื่อว่าเมื่อก่อนจะเป็นศูนย์ศึกษาท่องเที่ยว
อ๋อ อ๋อ
เชิงนิเวศเจ็ดคตโป่งก้อนเส้าค่ะแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์ฝึกอบรมที่6เจ็ดคตโป่งก้อนเส้า
เชิงนิเวศ ครับ อ๋อ
ค่ะ
เฮ้ยแล้วนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปเขาบอกว่า วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเขารับอ่ะแค่300คน300คนก็ถือว่าเยอะนะแต่เขาบอกว่าเต็มนะปกติเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันละอยากเห็นละอยากเห็นละ
อย่างมาม่าหมูยอไงยอหมูยอมีลาบ
อ่า เออ
แล้วก็ยำหมูมะนาว
อ่าได้หมูมะนาวก็ได้อยู่
นี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
อะไรนะพี่ มาเที่ยวกางเต็นท์นะครับ
มาเที่ยวหรือมากางเต็นท์เนี่ย
กางเต็นท์
กางเต็นท์เนาะ
ครับ
ได้จองมาไหมครับ
ไม่ได้จองครับ
ไม่ได้จองเนาะพี่ พร้อมไหมเอ่ย
ไม่มีพี่ต้องเช่าครับ พี่อ๋อแล้วข้างในมันมีเช่าบัตรหรือว่าต้องเช่าตรงนี้
ตรงนี้ก็มีครับ
อ๋อมันเท่าไหร่บ้างครับพี่เช่าเต็นท์300กับ200อ๋อพร้อมที่นอนพร้อมอะไรด้วยป่ะ อ๋อ ผู้ใหญ่4ครับเด็ก1
เป็น5 คนรถกี่คัน
รถคันเดียว
จ้ะ ก็คือกางเต็นท์ที่มีเต็นท์มาแล้ว
ต้องเช่าที่แต่ขอเช่าด้วยใช่ครับ
อ๋อเช่าด้วยก็ได้พี่แต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้พี่ยื่นบัตรประชาชนด้านนี้แต่โอกาสหน้าต้องจองนะ
ได้ครับ ได้ครับ
จ้าจ้ะ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เขาว่าไงบ้าง
เมื่อกี้เราก็ไปลงทะเบียนไปบอกเขาตาม step เดิม
อืม
ตาม step เดิมอะนะก็คือมากี่คนใครบ้างเอารถอะไรมา
อืม อืม
แล้วเขาก็จะให้ใบนี้เรามาเนี่ยเป็นใบเหมือนเนี่ย เป็นใบหมายเลขอะเออเพราะว่าทางเข้าอะเดี๋ยวมันจะมีทางเข้าอีกเราต้องใบเนี้ยไปยื่นให้เขาแล้วก็ตอนกลับเราก็ต้องเก็บขยะไปให้เขาด้วย
อืม อ๋อ ที่นี่ดีนะมีถุงดำให้บางที่ไม่มีให้
ใช่
ตอนนี้เรามาอยู่ในจุดกางเต็นท์ของน้ำตกเจ็ดคตแล้วนะครับใครที่จะมากางเต็นท์เนี่ยต้องมาที่ศูนย์ฝึกอะไรนะ
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้า
เออ ใช่ต้องมากางที่นี่นะถ้าไปน้ำตกเจ็ดคตใหญ่เนี่ยไม่มีที่กางจะมีแต่ที่เที่ยว
GPS มันพาไป
GPS มันจะพาไป
อืม
เฮ้ยพอมาถึงปุ๊บเรายังไม่อยากให้เห็น เขาเรียกว่าวิวทิวทัศน์ด้านหน้าเรา
อืม
บอกเลยว่า สุดยอดสุดๆพร้อมยัง พร้อมยังเอาไป
เฮ้ย
<laughs> โอ้โห นี่ห่างจากกรุงเทพประมาณ140โลเองนะ
อืม
และอากาศตอนนี้ฝนมันกำลังจะใกล้ตกแล้วผมว่าอากาศเย็นเลย
อืม ใช่
ดีดีดี
แต่วันนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะ
คนเยอะมันเป็นวันหยุดยาว คุณครูไม่ทำโทษเหรอเด็กดื้อขนาดนี้
เด็กดื้อมากต้องต่อยฟันให้ร่วง
เหรอ ดูโอ้โห
เดี๋ยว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 
นี่ครูสารศาสตร์นะ
เออสารศาสตร์ลาดหญ้า
<laughs> กลัวไหม ไม่กลัวด้วยโอ้โห
เออสุดยอด
ดู
อ่ะเป็นไหมคน
นี่ คบอะไร เราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ตอนแรกเราจะไปเล่นน้ำตกในเจ็ดคตใช่ไหมเจ็ดคตเหนือ แต่ตอนนี้ มันประมาณ4 โมงเย็นแล้ว ทางอุทยานเนี่ยเขาปิดมาให้เดินเข้าไปแล้วนะครับ ต้องเดินพรุ่งนี้เช้าเท่านั้น เราก็เลยมาเดินรอบๆอ่างเก็บน้ำ โอ้โห เฮ้ย บรรยากาศดีจริงๆ บรรยากาศดีจริงๆ ฝั่งนู้นที่มือผมชี้เนี่ยคือฝั่งที่เรากางเต็นท์หมดเลย นี่ แล้วฝั่งนี้ก็สามารถเดินได้ เรากำลังจะเดินเข้าไปในนี้ เข้าไปในป่านะครับ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางใกล้ๆ จะไม่ไกลเท่าเดินเข้าไปในน้ำตก เป็นไรลูกเสือ
คดินเข้าหัว
อ๋อ วันนี้ลูกเสือมาเดินป่ากับใครเนี่ยลูกเสือ
ยูวะเนี่ยยูวะ
อยู่ว่าใคร
กับตากล้องลูกเสือแล้วก็คนนั้น
อ๋อ
พี่ครับ
เหรอไปตำรวจไม่ได้เหรอ
อืม ยูวะชื่ออะไรคนนี้
ยูว่าชื่ออะไรคะ
เต้เฮ้ยไม่ใช่
พี่เต้อะไรล่ะ
<laughs>
ลูกประบางลูกประบาง
เฮ้ย จำใครมาเนี่ย
ลูกประบาง
ดูปะบัง
ลูกพ่อบัง ตีตูด
<laughs>
นี่เป็นคุณครูนะดุมากด้วยบอก
อืม อืม
ก็
เลย
อืม
มาสิครับเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาไว้ขาลบกันแอะแอะมือขวาไว้ขาลบกัน ตอนนี้เราก็เดินครบรอบแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ในการเดินตามทางจักรยานในเจ็ดคตก็ใช้ได้อยู่นะ เดินง่ายๆดี ไม่ค่อยมีทางชันมาก
แต่ตอนนี้หลงแล้วเพราะว่ามีซอยแยก
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังจะ ออกไปทางที่เขากางเต็นท์กันแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เรามาดูดีกว่าว่าเราจะแคมปิ้งกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ ต้องรีบเก็บแล้ว โอ้โห
ถูกที่ว่าเราไปเอาห้องพัก
เนาะ
ใช่เพราะตอนนี้มันไม่มีที่แบบว่าบังน้ำฝนหรือว่าพวกผ้าใบอะไรที่ว่าลองนั่งได้เลย
เออ เออ เออโอเค
แล้วเราไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหนักขนาดไหน
อืม สวัสดีทุกคนในเช้าวันที่2นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9โมงแล้วครับ ตื่นค่อนข้างสายเลย
อืม
ในเช้านี้บรรยากาศที่เจ็ดคต ในศูนย์ศึกษาธรรมชาติเนี่ย อากาศดีมากๆ แล้วก็วิวทิวทัศน์สวย ตื่นขึ้นมานะฮะ ใครที่มากางเต็นท์เนี่ย ตื่นขึ้นมาเจอหมอกเลยวันนี้
อือฮึ
เพราะฝนตกและอากาศเย็น อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลย ไม่น่าเชื่อว่าอยู่แค่สระบุรีแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
ทำไมมันดีขนาดนี้ เราเดินมาประมาณ10กว่านาทีเราก็จะเจอทางแยกนะครับแล้วทางแยกแบบ ไม่มีป้ายบอกด้วยว่าให้ตรงหรือไปทางซ้ายดูจากทางแล้วเนี่ยน่าจะเลี้ยวซ้ายลุย เดินมาไม่กี่นาทีฮะได้แผลแล้วนะครับ ตอนนี้น้องก้องน้องอู๋ก็เดินตามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกแบบไกลๆแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ทุกคนตอนนี้เราถึงน้ำตกเจ็ดคตเหนือแล้วนะ พอจะไปดูยัง1 2 3โอ้โห น้ำแรงมากสวยมาก ตอนนี้กำลังทำใจว่าทำใจอยู่สองเรื่อง น้ำเย็นมากกับน้ำลึกมาก มันก็จะมี ตรงข้างหลังเราเนี่ยสามารถเล่นได้ที่พี่ๆเขาเดินลงไปมันก็จะตื้นๆหน่อยแต่ตรงหน้าเราเนี่ย มันลึก แต่น่าจะเล่นสนุก ทำใจแป๊บนึง เป็นไงโคตรหนาว ชิล